ตำไทยหนึ่งตุลา ตำไทยหนึ่งตุลาค่ะ เอฟ ซี เพิ่งมาค่ะกดแชร์ไว้เลยแม่ทุกคนฟังนะ ไลฟ์สดนี้ครูน้ำหวานจะไม่ลบ ทุกคนสามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้ให้แชร์ไปที่หน้า Facebook ของท่านแล้วมานั่งดูตอนกลางคืนก็ได้ค่ะ ให้กดแชร์ไลฟ์สดนี้เก็บไว้แล้วมานั่งดูคืนนี้ก็ได้เผื่อใครที่ดูไม่ทันเอ้ยอยากกลับมาดูนะคะ การ อะไรนะคะแม่โอ้ข้อความมันขึ้นใครที่อยากกลับมาดูไลฟ์สดอยากกลับมาดู การวิเคราะห์นะคะอยากกลับมาดูเลขหนึ่งตุลานะคะคุณแม่ก็สามารถย้อนดูที่ไลฟ์สดนี้ได้เลยนะคะจะไม่ลบไลฟ์สดนะทุกคนสามารถดูไลฟ์สดย้อนหลังได้นะคะต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะแนะนำให้กดแชร์แชร์ไปก่อนค่ะแล้วก็กลับมาดูย้อนหลังได้นะคะคุณน้ำหวานจะไม่ลบไลฟ์นะนะคะจะเก็บไลฟ์สดนี้ไว้ให้คุณแม่ได้ดูย้อนหลังกันด้วยนะคะมาสำหรับรัฐบาลไทยตื่นเต้น เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะรวยแล้วแม่ พรุ่งนี้เราจะรวยแล้วนะคะตำไทยงวดนี้ค่ะ เอฟ ซี ครูน้ำหวานตั้งจิตตั้งใจนะแม่งวดศูนย์หกหกปังมากหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะทุกคนตามดูลอตเตอรี่ครูน้ำหวานเยอะมากนะคะทุกคนตามดูเยอะแล้วก็งวดที่ผ่านมามีลอตเตอรี่ที่โผล่ออกมามีหกหกสองด้วยนะนะคะแต่ว่าขึ้นเงินไม่ได้เนาะมันไม่ใช่ละมันไม่ใช่ รางวัลที่หนึ่งเนาะมันเลขหน้าไม่ตรงคุณแม่ตรงแต่เลขเอ่อสามตัวท้ายนะคะ เอ่อสูตรไทยหนึ่งตุลาสูตรนะคะเดี๋ยวให้ดูสูตรก่อน เดี๋ยวให้ดูสูตรก่อนค่ะ นะคะสูตรรัฐบาลไทยงวดหนึ่งตุลานะคะงวดนี้ครูน้ำหวานตีออกมานะคะจะมีเลขสาม เลขสามเป็นเลขที่ดังมากระดับประเทศตอนนี้หนูตามทุกงวดแม่ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากเฮงเฮงร่ำรวยนะคะแล้วก็ขอให้ดวงเราสมพงษ์กันแบบนี้ตลอดไปนะคะไม่ว่าใครที่ติดตามครูน้ำหวานมาหนึ่งเดือนสองเดือนนะคะหนึ่งปีสองปีก็ขอให้ทุกคนน่ะมีโชคร่วมกันกับครูน้ำหวานแบบนี้ตลอดไปนะคะจะมีมากมีน้อยก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนที่จะสมพงษ์กับครูน้ำหวานเนาะแม่เนาะนะคะหนึ่งตุลานะคะตีเลขได้เลขนี้ค่ะ เอฟ ซี มีสาม สามจะมีสองจะมา สี่ห้าและเก้า สามจะมีสองจะมาสี่ห้าและเก้าเลขเสริมคือหางเดียวสองแปดค่ะเอาวางแว่นก่อนมันไม่ถนัดมันไม่หนำใจนะคะเลขเสริมคือหางเดียวสองแปดแม่แม่ เสริมหางเดียวคือสองแปดถ้าชอบตามได้เลยเลขนี้สองแปดเป็นเลขเสริมนะจ๊ะดังนั้นก็ใครชอบสองแปดติดมือกันไว้นะคะรู้สึกว่าเลขดังคือเลขสามแต่คิดว่ายังไงถ้าดังมากจนเคลื่อนสองจะมาแทนถ้าดังมากจนเคลื่อนสองจะมาแทนให้ท่องไว้เลย นะคะสูตรตำไทยมีสูตรเดียวเผื่อบางคนคิดว่าครูน้ำหวานนะคะทำไม ช่องนี้เป็นอีกเลขหนึ่งคุณแม่ฟังนะเผื่อใครเจอของปลอมนะคะต้องพูดไว้ก่อนเผื่อใครเจอของปลอมวันนี้ไลฟ์สดตัวจริงเสียงจริงมาพูดมาพูดมาพูดให้ฟังเนี่ยนะคะด้วยปากของตัวเองแล้วว่าสูตรมีสูตรเดียวนะคะใครรอเลขไหลประจำวันรอได้เลยพรุ่งนี้เช้า เลขไหลประจำวันรอได้เลยพรุ่งนี้เช้าแล้วเข้าทุกงวด เข้าทุกงวดไปดูสถิติย้อนหลังได้ยินดีเปิดให้ดูนะคะเผื่อใครที่เข้ากลุ่มไลน์แล้วอยากดูสถิติย้อนหลังของตำไทยสำหรับเกรงนะคะเลขสถิติเลขไหลประจำวันคือเข้าทุกงวดแต่ต้องรอเช้าของวันนั้นๆเสมอ นะคะต้องรอเช้าของวันนั้นๆเสมอต้องพูดอย่างนี้เลยนะเราต้องบอกกันตรงๆนะคะมีอะไรเราจะคุยกันตรงๆนะแม่นะคะเลขจะมาตอนเช้าเสมอดังนั้นอยู่ที่แม่ๆแล้วล่ะใครเป็น เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มนะคะเขาจะเห็นทุกเช้านะคะสำหรับวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกเท่านั้นนะนะคะแต่ว่าสูตรที่คำนวณไว้จะมีอยู่สูตรเดียวก็คือสูตรนี้นะคะสองตัวบนล่างไม่กลับอยากได้ นะคะอยากได้ชุดนี้ใช่ไหมแม่สองตัวรัฐบาลไทยบนล่างแบบไม่กลับ นะคะไปลุ้นกันดู นะคะสองตัวรัฐบาลไทยบนล่างไม่กลับ เอาอย่างนี้ วันนี้ครูน้ำหวานตีเลขออกมาให้แต่เชื่อแหละ ว่า เอฟ ซี ครูน้ำหวานสายงบน้อยเยอะมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสายงบน้อยถูกต้องไหม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นสายงบน้อยอยากปลดหนี้ถูกต้องไหมคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวันนี้ ครูน้ำหวานเปิดใจแล้ว ดังนั้นวันนี้นะครูน้ำหวานเปิดใจแล้วถ้าแม่ พิมพ์คำว่าอยากรวยขึ้นมา ครูน้ำหวานเน้นงบน้อยไม่ต้องกลับให้ ถ้าวันนี้แม่คอมเมนต์คำว่าอยากรวยขึ้นมา ครูน้ำหวานจะวงกลม ตัวเน้นตัวอัดให้หน้าไลฟ์ จะวงกลมตัวเน้นตัวอัดหนึ่งตุลาคมให้หน้าไลฟ์ใครที่เม้นคำว่าอยากรวยเม้นได้เลยค่ะ ใครอยากรวยเม้นอยากรวยได้เลย นะคะใครอยากรวยเม้นอยากรวยได้เลย แทนคำขอบคุณค่ะแทนคำขอบคุณพูดเลยแม่แทนความคิดถึงเราไม่ได้เจอกันนานประมาณสองเดือนแล้วไหมที่เราไม่ได้ไลฟ์สดหน้าเพจครูน้ำหวานลดน้ำหนักมาก็ไม่ขึ้นไลฟ์เลย เอฟ ซี คิดถึงแย่ลงแต่คลิปเรียวนะคะ เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี ทุกคนคิดถึงแย่นะคะลงแต่คลิปเรียววันนี้มาเจอกันหน้าไลฟ์แทนความคิดถึงแล้วกันครูน้ำหวานจะวงกลมให้หน้าไลฟ์สดค่ะขอคอมเมนต์คำว่าอยากรวย ขอคอมเมนต์คำว่าอยากรวย นะคะ ขอคอมเมนต์คำว่าอยากรวย วงกลมตัวเน้นนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฟังเสียงครูน้ำหวานให้ชัดนะหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไลฟ์สดก่อนออกค่ะเพราะวันนี้วันที่สามสิบ ต้องพูดอย่างนี้นะคะถ้าตัวเน้นครูน้ำหวานให้ตรงๆไม่กลับแล้วมาจริงๆหลายคนจะคิดว่าแม่นหลังออกเป็นแน่ หลายคนจะคิดว่า มาพูดหลังออกเป็นแน่ฉันต้องพูดไว้ก่อนเลยว่าวันนี้วันที่สามสิบ วันนี้วันที่สามสิบกันยา ฉันให้ก่อนออกร้อยเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นพยานหลักแสนคน ตามนี้เลยนะคะ อยากรวยคอมเมนต์อยากรวย เอฟ ซี ทุกท่านเป็นพยาน นะคะ ชุดเจาะตำไทยจะมีชุดนี้ค่ะ เน้นบนล่างไม่กลับ ชุดเจาะตำไทยจะมีอยู่ชุดนี้ค่ะ เน้นบนล่างไม่กลับ ครูน้ำหวานจะวงกลมให้ ตัวที่มีโอกาสมามากที่สุด ช่วยคนงบน้อยแล้วอยากรวย ตามนี้เลยนะคะ เลขที่มีโอกาสจะมามากที่สุดคือ วงแล้วนะ เลขที่มีโอกาสจะมามากที่สุดคือ แคปได้เลย วงกลมให้แล้วค่ะ นะคะที่นี่ที่เดียว นะคะ ที่นี่ที่เดียวที่ทำให้แบบนี้ แม่แม่เน้นบนล่างไม่กลับนะแคปภาพหน้าจอจากนั้นดันสามห้ามาได้เลยจ้ะ จากนั้นเม้นคำว่าสามห้ามาได้เลย มาใหม่ค่ะครูน้ำหวานให้แม่ ให้แม่นมากมากค่ะโอ้ขอบคุณแม่ลุงค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคอมเมนต์น่ารักมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะแม่นะคะชุดเจาะตำไทยหนึ่งตุลานะคะชุดเน้นบนล่างไม่กลับนะคะแคปภาพหน้าจอแล้วดันสามห้า นะคะแคปภาพหน้าจอแล้วดันเลขสามห้ามาได้เลยจัดลอตเตอรี่ไปแล้วใช่สามเก้าเป็นเลขที่ครูน้ำหวานทำคลิปปุ๊บไปตรงกับเจ้าดังปั๊บแล้วก็ เขาบอกว่ายังไง จะจะต้องพูดว่ายังไงคือลงเลขปุ๊บตรงกับเจ้าดังปั๊บเลขดังปุ้มเลยแม่คือตอนนี้สามเก้าเป็นเลขที่ ทุกคนคิดว่าน่าจะเคลื่อนไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลายคนทักเพจมาหาครูน้ำหวานหลังไมค์บอกว่าเคลื่อนแน่เลขนี้ แต่เราก็ต้องพูดกันตรงๆนะคะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ เราต้องคุยกันตรงๆนะคะคอหวยทุกคนจ๋า อะไรก็เกิดขึ้นได้ตราบใดที่ เลข หมุนแล้วเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยบางทีดังก็ออกนะคะ ดังมากก็อาจจะเคลื่อนก็เป็นไปได้แต่ก็สามารถออกได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้สามเก้าจะมาจริงไหม ระดับประเทศเนี่ยจะมาจริงไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้แหละเรารู้ ไม่เกินใจ นะคะพรุ่งนี้รู้เลย ไม่เกินใจแม่พรุ่งนี้รู้เลยว่าจะมาหรือไม่มาจริงไหมคะจริงไหม ถ้าจริงพิมพ์จริงขึ้นมาได้เลยจริงไหมคะพรุ่งนี้เดี๋ยวรู้ จะเคลื่อนไม่เคลื่อนพรุ่งนี้รู้เลย สามเก้าถ้าเคลื่อนก็สองเก้ากับสองแปด สามแปดก็แล้วแต่แม่เลยแต่แต่ครูน้ำหวาน ก็คือที่วงไว้ให้ก็คือ เลขชุดสองแปดแล้วก็เก้าสองค่ะนะคะก็จะมาจากสูตรครูน้ำหวานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอันนี้สูตรตรงนี้นะเผื่อใครยังไม่เห็นสูตรนะคะนี่คือสูตรของครูน้ำหวานนะ นะคะเห็นไหมสามห้า มาจากสูตรนะคะสามเก้าก็จะมาจากสูตรนะคะสองเก้ามาจากสูตรนะคะสองแปดมีเลขเสริมนะคะ นะคะตรงกับสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเลขที่ให้แม่ๆได้แคปชุดเน้นบนล่างไปตรงกับสูตร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องพูดเลยนะคะโอเค สำหรับเลขงวดนี้นะคะสามตัวบนนะคะสูตรคำนวณได้เลขชุดนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็เลขที่อยู่ในใจครูน้ำหวานเลยนะคะเลขที่อยู่ในใจครูน้ำหวานเลยนะสำหรับงวดนี้นะ พูดตรงๆเลย วงกลมให้แบบไม่ต้องร้องขอมีอยู่จริง ทุกคน วงกลมให้แบบไม่ต้องร้องขอมีอยู่จริง อ่ะคุณแม่ สามตัวบนรัฐบาลไทย แคปกันไว้ เอาไปดูเป็นแนวทางซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรตามไม่ตามไม่เป็นไรแต่วันนี้ ใจผู้ให้บริสุทธิ์มากๆแคปไว้ดูเป็นแนวทางแล้วรอชมผลงานหนึ่งตุลาค่ะแคปภาพหน้าจอได้เลยค่ะ แคปไว้ดูเป็นแนวทางค่ะแล้วรอชมผลงานได้เลยค่ะหนึ่งตุลาพรุ่งนี้รู้กันค่ะบ่ายสามโมงครึ่ง พรุ่งนี้รู้กันค่ะคุณแม่บ่ายสามโมงครึ่งค่ะตามไม่ตามไม่เป็นไรเลยนะคะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรเลยแต่เอาไว้ชมผลงานกันค่ะ นะคะเอาไว้ชื่นชมผลงานกันวันนี้แม่แม่ เอฟ ซี ที่ตะที่ติดตามครูน้ำหวานเป็นวันแรกแล้วกดแชร์ขอบคุณมากๆที่เปิดใจนะคะใครมาเห็นครูน้ำหวานนะคะมากกว่าสามครั้ง